กันอีกครั้งนะครับกับ Smart Life Technology Channel นะครับกับผมธีระผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Smart Life Technology นะครับซึ่งคลิปในวันนี้ที่เราจะแนะนำก็คือบริการ outsource call center service นะฮะซึ่งก็คือบริการรับออเดอร์ทางโทรศัพท์นะฮะซึ่งบริการนี้จะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่ไปออกรายการทีวีนะฮะแล้วก็มีการเปิดสายนะฮะให้ลูกค้าโทรเข้ามาในช่วงเวลาที่กำลังออกอากาศเลยนะฮะเพื่อรับคำสั่งซื้อ นะครับ โดยบริการ outsource call center service เนี่ยจะถูกให้บริการภายใต้ทีมที่ชื่อว่า One Connect นะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มบริษัท Smart Life Technology นะฮะซึ่งนอกจากรับโทรศัพท์แล้วยังสามารถตอบ Line ตอบแชทตอบ Facebook ได้ นะครับถัดมาก็คือบริการ outsource call center service ของทีม One Connect เนี่ยจะมีบริการด้วยกัน 2 ประเภทนะครับ 1 ก็คือ inbound call center เป็นลักษณะการรับสาย เช่น บริการที่เราจะแนะนำในวันนี้คือบริการรับคำสั่งซื้อเลย นะฮะซึ่ง inbound นั้นก็จะมีหลากหลายประเภท เช่น เรื่องของการ รับเรื่องร้องเรียนนะครับ รับแจ้งซ่อมต่างๆ เพื่อประสานงานหรือให้ข้อมูลสินค้าและบริการบางอย่างนะครับ รวมถึงการ ช่วยเหลือทางโทรศัพท์ หรือเรียกว่า Help Desk ก็ได้นะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งเป็นลักษณะการโทรออกที่เราเรียกว่า Outbound Call Center นะครับและเป็นลักษณะในการโทรออกไปนะฮะซึ่งก็จะมีหลากหลายประเภทเหมือนกัน เช่น การโทรไปขายสินค้านะฮะ การทำ นัดลูกค้านะครับ หรือเราเรียกว่า Lead Generation หรือการทำ Survey ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ภายใต้บริการที่เรียกว่า Outbound นะครับ ส่วนบริการที่เราจะแนะนำในวันนี้ชื่อบริการรับคำสั่งซื้อทางโทรศัพท์นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าลูกค้าจะใช้บริการนี้เขาอาจจะต้องมีการไปออกรายการก่อนนะฮะ ซึ่งรายการที่ ฮิตฮอตนะฮะในประเทศไทยนะครับ ก็คือรายการแฉรายการโหนกระแสนะฮะ ซึ่งก็จะมีช่วงหนึ่งของรายการที่พิธีกรอ่ะเขาก็จะแนะนำว่าตัวนี้มีสินค้าอะไรมาแนะนำ นะครับ ก็จะแนะนำสินค้าคุณสมบัติอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ พอถึงช่วงที่มีการแนะนำสินค้าเขาก็จะเปิดเขาเรียกว่าจะเปิดสายนะฮะ ก็จะมีเบอร์ขึ้นที่ด้านล่างจอนะครับ ซึ่งทีมของ One Connect ก็จะให้เบอร์ 02 ไปเบอร์ 021 นะฮะ ซึ่งทำให้ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ 02 นี้ได้นะครับ พอโทรเข้าเสร็จปุ๊บสายก็จะมาอยู่ที่ agent นะฮะ ซึ่ง agent เองส่วนใหญ่แล้วก็จะมีโปรแพ็กเกจพิเศษนะเพื่อให้ Up-selling เช่น โทรเข้ามาสินค้า A นะครับ ก็ agent ก็บอกโอเค confirm ที่ชื่อที่อยู่ราคาสินค้าจำนวนสินค้าประเภทในการจัดส่งประเภทชำระเงินเรียบร้อยละ ก็อาจจะมีคำถามเพิ่มเติม เช่นตอนนี้โทรมา 15 นาทีนี้เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษชิ้นที่ 2 ลด 50% เพิ่มเติมเพื่อให้สามารถ upsell หรือเพิ่มยอดขายให้กับลูกค้าได้นะครับ ซึ่งพอผ่านกระบวนการทุกนี้รับออเดอร์เสร็จผ่านช่วงเวลาออกอากาศเรียบร้อยแล้ว ทางทีม One Connect ก็จะจัดส่งข้อมูลให้กับลูกค้าเป็นลักษณะส่วนใหญ่ก็จะเป็น Excel ไฟล์นะฮะที่เราจะเรียกว่ารายงานคำสั่งซื้อ นะครับ โดยลูกค้าสามารถเอารายงานคำสั่งซื้อเนี่ยไปส่งให้ฝ่ายจัดส่งนะฮะเพื่อไปแพ็คสินค้าเพื่อส่งต่อได้เลย หรือบางที่ก็จะเรียกว่าฝ่าย fulfillment ต่อ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรายงานที่เรารับคำสั่งซื้อทางโทรศัพท์มา แต่ว่าอันนี้ผมจะเบลอไว้เนื่องจากเป็นข้อมูลจริงนะซึ่งในข้อมูลนี้ก็จะประกอบด้วยชื่อที่อยู่เบอร์โทรสินค้าที่ซื้อนะครับ ประเภทการชำระเงินนะครับจำนวนเงินเท่าไหร่ที่ต้องชำระนะครับ เงื่อนไขที่ได้แจ้งเรียบร้อยว่าโอเค คืนเงินไม่ได้คือคืนมีค่ามัดจำอะไรอย่างเงี้ยฮะขึ้นอยู่เงื่อนไขแต่ละสินค้านะครับ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้ไป นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็จะขอแนะนำ บริการที่เราทำร่วมกับพันธมิตรเราชื่อ 3S Sales Solution นะครับ มีตั้งแต่การช่วยคิดคอนเทนต์นะฮะ วาง Marketing Strategy นะฮะสร้าง Sales Content เพื่อทำสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับ พอถึงออนไลน์เสร็จปุ๊บ ก็จะมีช่องทางที่เป็นออฟไลน์ ก็คือทีมของ One Connect นี่เองนะฮะ เรื่องของการ หา Data ลูกค้านะครับ แล้วก็การโทรไปเสนอขายนะครับ หรือว่าทำออเดอร์ repeat order เก่านะครับเป็นลูกค้าก็เดิม เช่นเคยซื้ออาหารเสริมอยู่แล้วก็โทรไปโอเค ใกล้หมดหรือยังนะฮะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นกับการซื้อ 3 ขวดเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถทำงานร่วมกันได้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของบริการ outsource call center ใน part ที่เป็นเรื่องว่าบริการรับคำสั่งซื้อนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ